ที่ร่างกาย บางคนขี้เหร่ เขาก็มีบุญ บางคนหน้าตาไม่ดีเขาก็มีบุญนะ ขอให้มีมีมีลักษณะอย่างที่หลวงพ่อพูดมา โดยเฉพาะคนมีบุญเนี่ย เขาเป็นคนที่สามารถอดได้ทนได้ อะไรคืออดได้ทนได้ เมื่อคนคนนั้นเขามีบุญแล้วเนี่ย ผลแห่งบุญหรือบุญญฤทธิ์เนี่ย จะแปรสภาพให้เขาเป็นคนที่มีพลังงานที่เข้มแข็ง มีบุญญฤทธิ์คือกำลังแห่งบุญเกิดขึ้น ทำให้เขาเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนเพิ่มขึ้น ทนนี่เป็นหนึ่ง ทนนี่เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เป็น ความคิดที่ก่อให้เกิดความสำเร็จทุกชนิด และเป็นความคิดที่นำมาซึ่ง ความมีน้ำอดน้ำทน ถูกด่าถูกว่าก็ อดทน ถูกด่าหน้าหมา ปากไม่ยาวหน้าไม่มีขน หูก็ไม่ ชันเหมือนหมา อ๋อ ฉันไม่ใช่หมา ด่ามาเลย ฉันเป็นคน แล้วก็ไม่ด่าตอบด้วย สงสัย สายตาไม่ดี มองคนเป็นหมา อดทน ไม่ด่าตอบ ไม่ว่าให้อภัย คนมีบุญ เป็นคนมีน้ำอดน้ำทน แล้วอดทนแล้วก็มีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่อดทนแล้วเป็นทุกข์นะ บางคนอดทนแล้วเป็นทุกข์ ไม่ละ ถ้าอดทนแล้วเป็นทุกข์ แสดงว่าเป็นคนไม่มีบุญ ถ้าอดทนแล้วมีความสุขคนคนนั้น อดได้ทนได้ และเป็นคนมีความสุข อย่างต่อไป รอได้ คอยก็ได้ รอก็ได้ คนมีบุญเนี่ย บุญเนี่ยจะเป็นบุญญฤทธิ์ที่ช่วยแปรสภาพ ให้คนคนนั้นที่เป็นคนมีบุญน่ะ ใจเย็น ไม่เป๊ะกับเวลาเกินไป เกินมาสิบนาทีอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอต่อ รอได้ คอยได้ ทุกคนมีเหตุผล ถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่จำเป็นเขาก็คงไม่มาสาย <laughs> กำลังแห่งบุญญฤทธิ์ จะทำให้คนที่เขามีบุญเป็นคนใจไม่ร้อน ไม่ใจร้อน กำลังแห่งบุญญฤทธิ์ จะทำให้คนที่เขามีบุญเนี่ยเป็นคน ใจเร็วเป็นคนใจดี เห็นถึงจังหวะ และโอกาสของชีวิตที่ดีงามสามารถ รอได้ อดได้ทนได้คอยได้นี่คือลักษณะของคนมีบุญ ถ้าโยมที่กำลังฟังหลวงพ่อ อยู่ในข่ายนี้แสดงว่าโยมเป็นคนมีบุญ อ่า ให้เป็นคนเข้มแข็ง ผลแห่งบุญจะแปรสภาพให้เป็นคนกล้าหาญ ผลแห่งบุญจะแปรสภาพ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้คนมีบุญเป็นคนที่ไม่หวั่นไหว ต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะ เพราะ คนมีบุญจะเป็นความที่จะเป็นคนที่มีความมั่นใจ มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ความเป็นคนมีบุญ เวลาจะคิด เวลาจะทำอะไรลงไป ล้วนมีพลังแห่งบุญที่แปรสภาพ ทำให้จิตใจเขารู้สึก ทำอะไรที่แกล้วกล้าองอาจสง่าผ่าเผยและไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว ทำความดีไม่กลัวแต่จะกลัวทำความชั่ว ถ้าทำความดีองอาจสง่าผ่าเผยทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลเป็นธรรม เขาเหล่านั้นไม่กลัว